ไปก็เว้าไป
มาจ้ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันจ้า
น้องขออนุญาตเด้อ
จ้าหยิบได้ ตามสบาย
หิว หิวมากไปเที่ยวมา
หิว กินกัน ไทยใส่นี่เนาะ
คือน้ำจิ้ม
อืม
พี่น้อง ปลาเผา
อืม
มามาขาสั่น ขาสั่นขาสั่น
อ้าวทำไมแกงเห็ดเรา <laughs> ทำไมอายะอย่างนั้น ทุกคน ทำไมแกงเห็ดเรามันอายะอย่างนั้น
ผู้สาวเรียกว่ากินบ่ น้ำจิ้ม อร่อยอะเถอะ
อืม
ถ่ายไป <laughs> ถ่ายวิดีโอพี่น้อง
อืม
เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดไป เอาหนังมันออกมันบ่ มันก็สิหวานเด้อปลา ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องหิวข้าวเว้าบ่ออก มื้อนี้บ่ได้ตั้งฮอดกล้องหิวข้าวแฮง นี่น่ะปลาเผาเนื้อดีๆปลาสดแหมเอาหน้ามืดหน้าหัวสิ
อืม
คุณด้วยน้ำจิ้ม
เป็นไปทั่วเนาะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยกินกับอันนี้ก็ได้ตำบักหุ่ง
อืม
ก็ดีครับพรุ่งนี้เราไม่มีอะไรลง
อืม
เราก็ถ่ายไว้ ไปลงพรุ่งนี้ เนาะพี่น้อง
อืม
เบิ่งให้แม่นี่เนี่ยด้วยจ้ะ กินข้าวกันพี่น้อง
เต็มวงใหญ่เหมือนดีพี่น้อง
อืม แม่น มาเนี่ย
ตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บๆตำบักหุ่งเจ้านี่เพิ่นตำแซ่บ
แม่น
เปิดดาวกินดอก
อืม กินได้เด้อทุกคน
กิน
อืม
มันกินเป็นเส้นน้อยหน่อย
อากาศรีนิดนึง ใครถ่ายคลิปมันสิเข้าลิขสิทธิ์
นี่ มันกินเส้นหน่อยนะพี่น้อง เพิ่นแถมมานำปลาเผานะเพิ่นให้ห่อ
เอาเพิ่นแถมเหรอ
เพิ่นให้ห่อไหม
อ๋อห่อปลาเมี่ยงปลาอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวข่อยห่อบ่ทันแหมพี่น้อง
เนาะ
อืม เรื่องปลา
เมี่ยงปลาเผาใช่ไหม ที่จริงเราซื้อมาเราเผากินมันก็จะอร่อยนะแต่เราก็ขี้เกียจกัน
ไปเบิ่งไปปลายมาหรือไง เดี๋ยวเขาบ่ไหวพี่น้อง
ศิลปินในดวงใจพี่น้องเอ้ย แม่นี่หอบสังขารไป ไปเต้นอยู่เพลงหนึ่งผู้เดียวว่าหั่นหัวจนเจ็บท้องเจ็บไส้ว่าสิให้ตังๆไปเต้น ตังๆบ่ไหวพี่น้อง
หัวทิ่มเมื่อกี้บอกแม่ณี channel ว่าหัวทิ่ม
แล้วเดี๋ยวนี้ข่อยพัฒนาได้สต็อปข่อยก็เฮ็ดเป็น
เฮ็ดอีหยังสต็อป
สต็อปไว้น่ะ
เด้อ
แล้วไปถ่ายต่อน่ะ
เก่งเก่ง
เพราะว่ามื้อนั้นที่เขาเจ้าบอกข่อยว่าเฮ็ดหยังแม่นบ่ ข่อยลงไปเฮ็ดแหมข่อยเลยฮู้ว่าหม่องหั้นมันสต็อป
อันนั้นก็เป็นตัดต่อเด้อ หยุดไว้ก็ต่อ
เฮาหยุดตัวนี้ เฮาหยุดไว้แล้วเฮาต่ออีกได้อะ
มาไปหาไว้
เนาะ เฮาบ่มีคนพาเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องศึกษาเองเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีคนเก่งๆแหมพี่น้องอยู่ใกล้
หลายคนอยู่พี่น้อง มันนี่ผู้เดียวดิ วงใหญ่พุ่นดิ
เราได้ถ่ายแต่กับข้าวนะพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งให้จะมีคนอยากนำ
เพิ่นให้เมี่ยงปลาแล้วเดี๋ยวข่อยคุยตำบักหุ่งเลยพี่น้อง <laughs> พุ่นทั้งคุยปลาทั้งตำบักหุ่ง <laughs> พุ่นน้ำจิ้มเพิ่นมีสองน้ำ
แม่น ปลาเผา มีตำบักหุ่ง พากันกินรอบหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง ตำบักหุ่งมื้อนี้ กินไปแล้วเด้รอบหนึ่ง แม่นี่ก็กินไป พอได้ว่ามีหมู่กินพี่น้องเอ้ย ทุกคน แซ่บบ่จัง
ๆ แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี
ลาคลิปให้แหน่
แค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เบิ่งคำเขาสิคุยตำบักหุ่ง
<laughs> เบาหวานขึ้นพี่น้อง
จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งโลด เบิ่งโลด หิวอีหลี
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า